สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับอินอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา รีวิวเปียโนนั่นเองเลย นี่นะคะเปียโนเรา
ใกล้บ้านได้เลย ที่ช่องบูมเมอแรงนะคะ นี่คือเรื่องราวที่ทำให้ทุกๆคนประทับใจ ก้านกล้วยกลับมาแล้ว เรื่องราวการผจญภัย
อ่าแล้วเราจะมาพูดไม้นั่นเอง มาเลย นี่นะคะ
ช้างน้อย
นี่
พบกับก้านกล้วยผจญภัยได้
ไม่รู้จะพูดอะไร ครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดไม้แบบนี้ตลอดเลย นี่นะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเปียโนให้ดูนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวของช้าง
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับสีขาวเทมาดูสีดำกัน
แบบนี้ไม่ได้ เพราะนี่มันตอนจบ อะไรก็เลยดูดี เท่เก๋ไก๋ไปหมด จริงๆแล้ว ก่อนที่อะไรจะยิ่งใหญ่ มันต้องเริ่มมาจากเล็กๆทั้งนั้น เรื่องของเจ้าก้านกล้วยก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอเริ่มแบบนี้ดีกว่า
โอเคนะ
ก้านกล้วย ลูก
โอเคนะคะ ก็จบไปทั้งสองอันแล้ว
ไปรบเขาก็แต่แม่
เนี่ยไอ้ ไอ้ตรงปุ่มนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย
ลูกช้างเกเรง้ออยู่บ่อยๆก็เลยไปถามแม่
มีรถตีกระจกอยู่
ถามครั้งแล้วครั้งเล่า ถามแล้วก็ถามอีก
ไม่รู้จะทำอะไรดีเห็น
ถามท่าไหนท่านี้
เห็นแท็บเล็ตแบตเต็มนะคะ ก็เลยมาถ่ายนั่นเอง
สุดท้ายแม่ก้านกล้วยก็เลยยอมบอกว่าพ่อถูกมนุษย์จับตัวไปเป็นทหาร เท่านั้นแหละก้านกล้วย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
กลับเข้าไปสัก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยแวะกลับมา แต่ที่ไหนได้ ก้านกล้วยแอบเข้าไปในค่ายพม่าแล้วก็ถูกไล่กระ
Let's go
วิ่ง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 
วิ่ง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 แล้วก็ตกน้ำ ฉันกลัวตกน้ำ
โชคดี ที่ไม่เป็นอะไร
I can see you away.
มากแค่ขาเจ็บนิดหน่อย
สวัสดีค่ะ
กระเหกกระเพกไปได้ ระหว่างทาง
พบกันใหม่
แก้ว
เอ่ออาทิตย์หน้านะคะ